ครับวันนี้มีโอกาสมานึ่งข้าวเหนียวกินกันดีกว่าครับ มาข้าวเหนียวก่อนนะครับ สักหนึ่งชั่วโมง เทข้าวเหนียวเข้าไปในซึ้งนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละครับ ล้างล้างซะหน่อยนะครับ เลยลืมว่าเก็บเอา อ่าเมล็ดหญ้าหรือว่าต้นหญ้าดอกหญ้าข้าว ที่เป็นข้าวเปลือกนะครับ ที่ยังไม่สีออกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เทลงที่ซึ้ง หวดนึ่งข้าวเหนียวนี่นะครับ แล้วก็ตั้งหม้อนะครับ น้ำร้อนแล้วก็เอาใส่หม้อนึ่งเลยนะครับ เรานึ่งข้าวเหนียวไปแล้วก็อย่าลืมปิดฝาเพื่อให้มัน อบความร้อนไว้นะครับ นี่ครับเราก็หาฝาหม้อพอดีกับซึ้งนึ่งข้าวนี่แหละครับ ปิดไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้สักหน่อยแล้วเราก็มาตรวจเช็คตรวจสอบดูนะครับ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงมาดูอีกทีแล้วกันครับผมโอ้โห ข้าวเหนียวเริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบดูมาเช็คมากลับดูนะครับ ว่าข้าวเหนียวของเราสุกหรือยัง ตอนนี้ยังไม่สุก นะครับ ด้านบนมันยังไม่สุก เดี๋ยวเรามาสะบัดสะบัดกับคนคนคนเค้กหน่อยนะครับ ปิดฝาดูอีกทีทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูคนคนคนดู อ่า สุกหรือยังสุกหรือยังชิมดูสักหน่อยสิ ว่ามีข้าวแข็งแข็งอยู่หรือยังนะครับ ของอร่อยอร่อยข้าวเหนียวแซ่บๆแบบนี้ เราต้องมาหุงมานึ่งชิมดูอร่อยอร่อยหน่อยว่าอร่อยไหมครับ กินข้าวเหนียวกันดีกว่าชิมชิมดูครับ อ่าน่าจะสุกได้ละครับผมเดี๋ยวเรามาคน คนหน่อยนะครับผมถ้างั้นเราจะได้กินข้าวเหนียวที่มันสุกๆนี่แหละครับเรามาก็มาสะบัดสะบัดหรือว่ากลับด้านข้าวเหนียวกันนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่วนะครับคนคนคนดู แล้วก็ฝาปิดอีกทีนะครับแต่วันนี้เราไม่มีเขาเรียกว่าบมบมหรือว่าที่ ใส่ หรือว่าคนข้าวนี่แหละครับคือกลับให้ไอร้อนมันออกแล้วก็มา คนในหวดได้เลยนะครับนี่แหละครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เขาระบายความร้อนออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ในส่วนของ กระติบข้าวเหนียวแต่วันนี้เราอาจจะไม่มีกระติบข้าวเหนียวนะครับเราก็เลยต้องเอาใบตองมารองใส่กระติบน้ำแข็งแทนนะครับนี่คนคนดูนะครับกลับให้ทุกด้านเลยนะครับเพื่อจะให้มันสุกนะครับหรือว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าทรายเข่าครับทรายเข่า ใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าวเข้าไปในหวดนี่แหละครับผมชิมข้าวเหนียวเบิ้งโอ้โหแซ่บแล้วครับแซ่บแล้วนี่แหละครับบัดทีนี้เราก็มาเตรียมกระติก เป็นกระติกน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาใบตองรองแล้วก็ตักออกมาอย่าเพิ่งปิดฝานะครับต้องเปิดฝาไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวมันระบายความร้อนถ้าปิดฝาไปเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวความร้อนจะทำให้ข้าวเหนียวมันแฉะนะครับต้องเปิดเปิดให้มันระบายความร้อนก่อน ตอนนี้ก็ชิมกันดูอร่อยแล้วล่ะครับผมข้าวเหนียวสุกเต็มที่แล้วครับดูสิครับหน้าตาข้าวเหนียวที่เรานึ่ง ออกมาน่ากินไหมครับเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินหรือว่าทานกับข้าวเหนียวกันก่อนว่าจะกินหรืออับอะไรดีอะไรอะไรนะคะแวะมากินด้วยกันนะคะ